เหี้ย
อืม
ไอ้เหี้ยก็เดินมาก็เห็นดิเหี้ย
ไม่พูด
เออ
เข้าไป ถ่ายกูด้วย
มึงนั่งมาแอบนี่มึงนั่งแอบนี่
ไม่ต้องพูดไม่ต้องเดี๋ยวกูดูเองมึงนั่งถ่ายมึงนั่งถ่ายกูไป เดี๋ยวกูดู มาแล้วมาแล้วมาแล้วเขาแอบเขาแอบนี่นะ ไอ้ควายเข้าไปนั่ง เบาๆนั่งลง ถ่ายกู อย่าเหยียบพี่นะ
ขยายเยี่ยมกันไอ้สัส
ดูหลังให้ดูหลัง อย่าเหยียบอย่าเหยียบกระเบื้องนะ ไปนะไปนะไปนะหลังต้นไม้ที่หลังต้นไม้ที่หลังต้นไม้ มันอยู่หลังต้นไม้มันอยู่หลังต้นไม้มาดูดิ นะมันอยู่หลังต้นไม้อยู่หลังต้นไม้อยู่หลังต้นไม้มานั่ง
มันจะมีมือโดนคืนนี้เลย
ผมเปลี่ยนแม็กก่อน
เออกูขอให้
เก็บใส่กระเป๋าไว้ใส่กระเป๋ากูไว้
มึง เออ
ถ่ายกูด้วยถ่ายกูด้วยสิ ถ่ายนู่นดิถ่ายนู่นน่ะ ถ่ายนู่น
กูขายมึงด้วย ขายมึงด้วยวะ
ถ่ายตรงไหนก็ได้ถ่ายกูด้วยกัน
มึงเห็นไหม เนี่ย
มันรู้แล้วว่าเราอยู่นี่ต้องไปย้ายไปนู่น อย่าเหยียบกระเบื้องนะ ย่อไว้ย่อไว้ย่อไว้
เฮ้ยเจอลูกเจอลูกสูง นี่
ลูกกระสุนไฮเฟิร์สนะอันนี้ ถ่ายกูดิ
เออ
หมอบหมอบ ไม่มา
โอ้มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
ไม่มาแล้วออกไม่มาแล้วออกไม่มาแล้ว
มันมาแล้ว
อยู่ไหนอะ
มันยิงมาแล้ว มันเอกมายิงกู
ห้ามยิงไอ้โบนัสนะ เดี๋ยวมาให้มันไปตัวละ
อืม
ถ่ายกูด้วยโบนัสเดี๋ยวขึ้นไป ถ่ายกูลงมาถ่ายกู ลงมาถ่ายกูลงมา
มันใครอยู่
มานี่มานี่เข้ามานี่เข้ามานี่เข้ามาเข้ามานี่ หมีออกออกมันเข้าออก
เหี้ย เหี้ย
เข้ามา
เหี้ย
นั่งลงนั่งลง ถ่ายกูด้วยถ่ายกูด้วย ถ่ายแล้ว แอบแอบรอนึงแอบรอนึง นั่งลงนั่งลง
โอ้ยเหี้ย กูเลยกูเลย ดูก่อน เจ็บว่ะ
อย่ายิงไอ้โบนัส
เมื่อกี้มันยิงตรงนี้ตรงนี้
ไอ้เหี้ยโบถ่ายอะไรเนี่ย